แม่นละผู้ใดมาซ้อมเบิ่งสิฮักปานใดก็คงบ่ได้หากอายบ่ยอมสิแพ้แค่อายได้มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายได้มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายได้มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพ แค่อายได้มาก็อ่อนแอแลเบิ่งบาดใดหัวใจสิเพสิเพสิเพ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้พามาดูมุมภายในนะครับ ในห้องคนขับของเจ้า M0 รุ่น 10 นะครับ การทำงานของเจ้า M0 รุ่น 10 นะครับ ก็ทำงานดีนะครับ ประหยัดน้ำมันดีนะครับ แต่ มีข้อเสียอย่างนะครับ รอบเครื่องช้า แล้วก็เวลาดีดขึ้นไปนะครับ ปั๊มทิ้งนะครับ ปั๊มทิ้งก็เหมือนว่า มันลงไวเกินนะครับ สำหรับรุ่น 10
ยืนซึมเศร้า
อันนี้ใส่มุ้งกี่ขนาด 2 ตันกว่านะครับ
กลางฝนที่มันพรังพรมลงใส่หน้าอาย
2 ตัน 5นะครับ โดยคร่าวๆ
ปล่อยน้ำตาให้ไหลรินไหลบ่อาย ฟ้า
ในงานตักสินค้าขึ้นจากเรือนะครับ
ดิน
นี่ใส่10 ล้อนะครับ
สูญสิ้นแล้วความฮักนาทีสุดท้ายด้วยคำว่าเลิกกัน
ดูเทคนิคการตักใส่10 ล้อนะครับ
ปานหัวใจของอายถูกคั้นด้วยน้ำมือเจ้ากับเขา หากสองเฮา ถึงตอนอวสานเก็บกู้บ่ทัน ได้รางวัลตอบแทนเป็นน้ำตา
สวิงไวนะครับ สวิงไว
เบิกเวลา เริ่มเดินมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายรวมในความเป็น เรา ยกให้เขาทีละน้อย อ้ายวิ่งไขว่คว้าตามใจเจ้า คือน้องก็เบือนหนีใส่เกียร์ถอย ได้แต่มองฮักที่หลุดลอยรอถึงวันเลิ
เทคนิคการตักแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ
กรา
บางคนตักมาก บางคนตักน้อย บางคนตักหก
หันหลังทั้งน้ำตากลั้นใจ
ผมก็จะมีโรยๆบ้างนะครับ
ว่าให้เจ้าโชคดี ให้สมใจ
ทำใจนะครับ
กับคนใหม่ที่น้องที่น้องตั้งใจเลือกเขา
ทำงานเป็นหน่วยตันนะครับ การตักหกก็ เรื่องปกติครับ แต่พยายามไม่หกจะดีกว่านะครับ
อ้ายคนนี้ได้ตายไปแล้วบ่ต้องห่วงเด้อบ่ขวางทางเจ้า ทุกระเบิดที่น้องกับเขา วางลงใส่ใจ กัน
สำหรับมือใหม่ที่ไม่กล้าตักนะครับ จะบอกเทคนิคนะครับ เล็กๆน้อยๆที่ผมได้ผ่านมานะครับ การตักมันก็ไม่ยากหรอกครับ อยู่ที่เทคนิคคนนะครับ นี่นะครับ ดีต่อไปครับ ถ้ายิ่งกลัวนะครับ ปักไว้ก่อนเลยครับ แล้วค่อยๆยกขึ้น แล้วค่อยโรยนะครับ เดี๋ยวโกหก
ถึงตอน
เพราะว่าบุ้งกี่ลูกนี้จะเป็นบุ้งกี่ใบใหญ่นะครับ
อวสา น เก็บกู้บ่ทัน
การทิ้งน้ำหนักมันจะมากกว่าบุ้งกี่ตักดินนะครับ
ได้รางวัลตอบแทนเป็นน้ำตา
ทิ้งนะครับ ถ้าเยอะก็ทิ้งครับ
เบิดเวลา
โรยใส่เรือไว้แล้วเราก็มาตักขึ้นเหมือนเดิมนะครับ
เริ่มเดินหน้าตั้งแต่น้องคบเขา
เทคนิคการโรยนะครับ ปักไว้ก่อนนะครับ
จะถ่ายโอนในความเป็นเรา
ค่อยยกครับ
ยกให้เขา
ค่อยเขย่าครับ
ทีละน้อย
ค่อยเลียครับ
อ้ายวิ่งไขว่คว้าตามใจเจ้า
พอครับเดี๋ยวหก กดครับ
คือน้องก็เบือนหนีใส่เกียร์ถอย ได้แต่มองฮักที่หลุดลอย
เรียบร้อยครับ บีบแตร
รอถึงวันเลิกรา ระเบิดเวลา
ไม่มีหก ขอบคุณที่รับชมนะครับ
เริ่มเดินหน้าตั้งแต่น้อง
ขอบคุณมากครับ